ดิฉันเชื่อแน่ค่ะว่าเราทุกคนนะคะ อยากจะรักษาความอ่อนเยาว์เอาไว้กับตัวให้ได้ยาวนานที่สุดค่ะ แต่ก็มีหลายครั้งนะคะ ที่เราเผลอทำร้ายความอ่อนเยาว์แบบไม่รู้ตัวค่ะ ถ้าอย่างนั้นนะคะ เรามารักษาความหนุ่มความสาวกันแบบถูกวิธี ด้วยเคล็ดลับดีๆ จากหนังสือเล่มนี้กันดีกว่าค่ะ กินอยู่อย่างไรให้อ่อนวัยตลอดกาลนะคะ เขียนโดยนายแพทย์ Hiromi Shinya ค่ะ หลายคนคงทราบเป็นอย่างดีค่ะว่าอาหารส่งผลกระทบต่อความอ่อนเยาว์เป็นอย่างมาก แต่คุณทราบหรือไม่คะว่าอาหารทั้งที่ปรุงสุกแล้วรวมถึงเนื้อสัตว์และผัก ที่สัมผัสกับอากาศเป็นเวลานานๆ เป็นอาหารที่เร่งให้เราแก่ลง เนื่องจากเมื่ออาหารเหล่านี้ทำปฏิกิริยากับออกซิเจนในอากาศ เมื่อบริโภคเข้าไปจะทำให้เกิดอนุมูลอิสระในร่างกายจำนวนมาก ซึ่งนอกจากจะทำให้เซลล์เสียหายแล้ว ร่างกายยังต้องสูญเสียเอนไซม์ในปริมาณมาก เพื่อย่อยอาหารเหล่านี้โดยคุณหมอ Hiromi Shinya ผู้เขียนได้แนะนำไว้ว่า หากเลือกซื้อผักหรือเนื้อสัตว์ควรเลือกแบบที่ยังไม่ถูกหั่นจะดีกว่าค่ะ ส่วนวิธีในการคงความอ่อนเยาว์คุณหมอชินยะก็เก็บเคล็ดลับมาฝากหลายข้อ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการดื่มน้ำ การนอนหลับพักผ่อน การเลือกบริโภคอาหาร และข้อสำคัญการดูแลสภาพอารมณ์และจิตใจให้แจ่มใสอยู่เสมอตลอดเวลา ก็เป็นอีกหนึ่งกุญแจสำคัญในการคงความอ่อนเยาว์ให้อยู่กับเราไปนานๆค่ะ